ลังหัดขัด
กะ
เออ ทีนี้เขาได้รถ ป้าผานี่ขี่รถดังแช็ก แช็ก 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 อย่างป้าผานะ
เออ
โอ้ รถอีผาเหมาะขนาดนั้น ลาเล่ นี่นะ
เออ เออ
รถลาเล่ เลี้ยงหมู โตตัวควายน้อยนี่ลูก ปล่อยเข้าตี้นาตังหน้าบ้าน โอ้ ผ่อควายน้อย อีออนเลย เอาไปขาย อีป้อซื้อ ไปซื้อรถปู้ รถตี้มีกั๋นตังก๋างเนี่ย รถปู้อะลูก
เออ เออ
มันแข็งแรงดีอะลูก อีว่า แล้วป้อเอาไว้ตังหลังมัน ต่างหนังอะ ป้อเป๋นขี้ก้าขี้ขาย เอาไว้ต่างหนัง ไม้ซอกตังนี้ ไม้ซอกตังนี้ ไม้
หนังมาหยัง
หนังวัว หนังควาย เอามาขาย เวลาเอามาก็ป้อใช้หนังนี่ แป๋งไม้ขึงนี่ ขึง ขึง สี่แจ่งเลย ควายนี่หนังมันเข่งหมดอะ เขาจึงมาซื้อของตา เพราะตาเข่งดี
เออ
แล้วก็ได้ขายหนังควายนั่นน่ะ
จ๋ำได้ก่อเปิ้นซื้อกั๋นเต้าใด บาท 2 บาท 3 บาทว่าไป
โต 100 โต 800 ก่ะ
ผืน 800
โต หนังผืนนึ่ง 800 ซื้อมาแล้วขายพัน ขายแต่หื้อฮู้เยอะ ป้าแม่ฮู้แล้วได้ถามถึงเรื่องจริงเนี่ย
อ๋อ
ซื้อมา 800 ตากไว้น่ะ 3 วัน 7 วันก็แห้งอะ แห้งก็ปกไว้ แล้วเขาจึงมาถามอะ ไอ้ปุ๊ก ฮ้องไอ้ปุ๊ก เมียมี ปาไปผ่อ มัดอยู่หั้นก็ผ่อหั้นอะ ป้อยายนี่หัดก้าหื้อก้าขาย ผลสุดท้ายก่อนเปิ้นจะต๋าย เปิ้นบอกว่า ออน ป้อก้านมึงอย่างนี้ ก้านหยัง ได้ขายเพชรขายพลอยอย่างมึงอีก มันบ่ฮู้ตี้ขาย
<laughs> ตะปุ๊กอะนะ
เออ ตะปุ๊กก้าน
ยอมก้านแม่ออน
ยอมก้าน กูยอม ป้อยอมก้านมึงอีก ก้านเยียะหยัง ได้ขายเพชรขายพลอยอย่างมึงอีก มันสบายดี
<laughs> เออ เออ
ได้ขายเพชรขายพลอยสบายดี
เออ ชนะต๋าอย่างเดียว
ชนะต๋าอย่าง
นอกนั้นก้านหมด
เออ เออ